กับช่องทางครั้งแรกเราแตกใหม่เป็นไงกับพี่แอลแล้วก็พี่เอเนเอ่อความแปลกมันมันมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกว่ามันมันแปลกมันแปลกใหม่มันมันมีความแบบผมผมรู้สึกว่าการแสดงหลักๆเลยแบบเรื่องเรื่องการแสดงในในความเป็นละครแ่บมันจะมีความแตกต่างนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าโชคโชคดีฮะเราเรามีพี่แอลแล้วก็แล้วก็มีมีพี่เอด้วยแล้วก็มีคุณเจมจิฮะที่เขาจะชอบพูดพูดกับผมแบบหยอกหยอกล้อเล่นๆนะว่าแบบ ผมอยู่วงการนี้มาสิบเอ็ดปีแต่ว่าอย่าแต่ว่าอย่าไปเกียดเขานะเขาเขาเขาจะบเขาจะแบบเขาจะเขาเขาเขาจะชอบพูดเล่นๆกับผมเขาจะชอบขิงกับผมแบบผมอยู่วงการนี้มาสิบเอ็ดปีเนี่ยเนี่ยเล่นเล่นเอออันนี้อันนี้เอ้ยพี่ครับอันนี้เล่นอะไรอ๋อเล่นเล่นสามห้าเล่นสามห้ามันจะประมาณเท่านี้ เออแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดมีนี่มันจะเอาเราจะใช้เลนส์ร้อยห้าเราจะเราจะมีเราจะมีแบบแสงตรงนี้เราจะมีซอฟท์พาเลตตรงนั้นมันจะแบบนู้นแบบนี้จังหวะมันต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนเขาพูดเสร็จไอคิดไหมว่าเขาพูดทำไมเออในเจอผมผมผมก็แบบเออแปลว่าอะไรวะแต่ว่าแต่ว่ามันก็จะมีประมาณแบบประมาณ10%ในในในการพูดทั้งหมดของเขานั้นอ่ะที่ที่มันช่วยได้แต่ว่าอีก90%มันก็คือขิงล้วนๆอะไรเงี้ยก็คือไปเรื่อยๆรื่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยผมไม่ได้เจอสิแปลก ทั่นเอกเราก็แปลกใช่เราก็แปลกมากเหมือนกันจริงมันก็มันก็เป็นความแบบงงๆนะฮะเป็นเ,เป็นเป็น,เ,ปนเรียกว่าอะไรอะ่ะคือคือ,ค,อคือตอนแรกอ่ะผมรู้สึกว่าพอพอมาเจอกับคุณคุณเจมจิก็ก็มีความเกง่งๆเล็กๆนะแต่ว่าเราเราเรู้สึกว่าเป็นผู้ชายอะ่ะมันก็แบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ตอกกันติดเออเดี๋ยวมันก็ตอกกันติดมันแบบมันแมนคุยกันอะอะไรเงี้ยเราแบบแต่เราก็แบบคุณโบเมลดาเอางีว่า เอาไงให้มันให้มันต่อกันติดดีวะซึ่งแบบเป็นผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะมาเป็นแบบเป็นแบบเหมือนเหมือนคุณเจมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แต่เราคยติดตามผลงานโบแมากับการสัมภาษณ์ของเขาเอ้ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาอ่ะเป็นเป็นในระดับหนึ่งอันระดับไหนระดับไหนช่วยแปลเป็นแบบพี่เกยงไม่ได้ก็มันก็มันก็เป็นแบบเป็นเป็นลูกกระเทยท่านหนึ่งอ่ะนึกออกปะมันก็เป็นระดับหนึ่งแต่ว่าแต่ว่าพอพอมันเจอตัวจริงกลายเป็นว่าแบบ โอ้หมันหนักกว่านั้นพี่ก็คือเป็นกระเทยเลยเออมันคือคือผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างมันออกทีวีไม่ได้อะอริยมันแบบประมาณมากกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะที่ที่ความความเป็นเขาอ่ะมันมันออกทีวีไม่ได้เลยผมมันคลายไปเลยมันกลายเป็นว่าอ้าว เราเราใช้แบบ m e n ท a l i t y เดียวกันกับคุณเจมจิได้เลยสุดท้ายเราก็มองเขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งได้เลยอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าไม่น่าใช่จะลูกไม่น่าจะเป็นลูกกันเลยใช่เป็นเลยเป็นเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเราปกติสุดในกองเออก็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 อยู่ไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าอ๋อจริงๆไม่ต้องเป็นคนดีมากก็ได้นี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่อ๋อจริงๆเราไม่ต้องเป็นคนดีกันมากขนาดนั้นใช่ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าอ๋อโอเคเราเราเป็นคนประเภทเดียวกันโอเคเราเราสบายแล้วเราก็เลยแบบนี้แหละแล้วเรา ก็อยู่แล,แล, depend, แล้วก็อยู่ด้วยกันได้พี่แอนจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่ากับกับเรื่องเนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจอกันเยอะมากขนาดนั้นเพราะว่าหลักๆจะเป็นพี่เอที่ที่ที่มาอยู่ตลอดพี่พี่แอนจะเป็นสายแบบมาแบบตอนเออมาตอนใกล้ๆจะเลือกกองแล้วเอาเอาขนมมาฝากเอาแบบเป็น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 ฟิลแบบดูแลเทคแคร์เป็นแบบเป็นแบบผมอ่ะหลังๆผมจะเรียกว่ามัมมีเป็นแบบเป็นเป็นเป็นคุณแม่ของกองมาคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแต่ว่ามีคนมีคนขู่ผมเยอะนะว่าแบบ พี่แอนโ,ดโหดมากมีแบบใครไครูเยอะหลายคนเลยแต่ว่าแบบสุดท้ายผมผมผมไม่ค่อยเจออ่ะอาจจะมีอาจจะมีช็อตหนึ่งที่แบบวันนั้นเราจําได้เลยว่าเบรกเบรกเราเลิกประมาณแบบ3ามสี่โมงเยแล้วตอนนั้นผมเลิกแล้วผมก็เอ้ถอดชุดเปลี่ยนเอ้ยชวนี้ชิลอ่ะเลิกเร็วก็เลยนั่งเล่นอยู่กับคุณเจมแป๊บหนึ่งพี่แอนมาตอนเย็นแล้วก็แบบอ้าวอ้ไอเสร็จแล้วเรอฮ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพี่ไปหาซีนมาถ่ายเพิ่มแล้วผมก็เลยแบบ ครับเอ้ยไปไปเปลี่ยนชุดเลยไปเปลี่ยนชุดเลยผมเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดครับเปลี่ยนชุดแล้วก็แล้วก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ถ่ายเพิ่มจริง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 แล้วก็ถ่ายเพิ่มเลยใช่ตอนไม่ไม่ได้คิดว่าเขาแก้เพราะว่าเขาเขามาด้วยด้วยด้วยแบบดูดูไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นอ่ะดูม่ไดูแบบเดินมาแบบอ้าวไอเสร็จแล้วเหรอไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวพี่จะหาซีได้ถ่ายเพิ่มแล้วก็ล้วก็ล้วก็ถ่ายเพิ่มจริงจริาใช่เขาเป็นแบบผู้จัดแบบผู้จัดผู้จัดอ่ะมีมีเจอเข้าห้องดังหมนเลยนะคะ ผมผมยังไม่เคยเจอนะแต่ว่าเหมือนได้ข่าวว่าคุณคุณโบเคยเจอแต่ว่าผมมาผมมายังไม่เคยเจอเลยใช่ก็เลยได้ยินเอ้พี่แอลก็ได้ยินซึ่งผมมาจําได้เลยว่าผมไปเจอผมผมขออนุญ,ญาตเมนชั่นแล้วน,นะผมขอโทษน,นะพ,พี่พี่มาริโอผมไปเจอเขาที่งานไหนไม่รู้อะแล้วแล้วสมมติเขา,าแบบเนี่ยจะ,จะรู้ว่าจะเล่นกับพี่แอลใช่ไหม ระวังนะโ้หพี่เอาเขาแบบโหดมากเขาจี้มากอะไรเงี้ยโดนไซโคกันหอด้านเใช่แล้วผมไม่ผมไม่เห็นไม่เห็นจริงเลยพี่เอาไม่ได้ไม่ได้ดุขนาดนั้นหรือว่าเราอาจจะเล่นได้อยู่นะก็ไม่รู้โอ้โเก่งไปเลยก็เวาเก่งไปเลยีไม่ก็ไม่รู้ไม่รู้คือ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 ผมยังไม่ได้เจอะไรผมยังไม่ได้เจอจุดจุดนั้นเออครับเราเป็นหัวหน้าด้อมเล็บด้อมเล็บ ปอร์เช่ก er ับเราไปรีแอคเข้ามาเรายังไงบ้างใช่ก็เขาก็น่ารักอะเขาก็มีความแบบไม่รู้ดิเขาเขาแบบก็ดูแบบเขินๆกันนะแต่แบบก็ดูแบบเอแต่ว่าผมมาผมมาก็ยังก็ยังไม่ได้ไปเจอคุณปอร์เช่สักทีเลยจนตั้งตั้งตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ก็ก็ก็ยังมีแต่การแบบคุยผ่านโทรศัพท์คุยแบบเออผ่านเฟซไทม์อะไรเงี้ยยังยังไม่ได้เจอเจอจริงๆก็อยากก็อยากรู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันยังไงมันยงไม่งั้นพี่ถามมาตอนที่เราดูอะที่เรารีแอคมาเรารู้สึกยังไง ว่าน,นี่คือปอเท่ที่เรารู้จักไหมหรือว่ายังไงไม่ไม่เหมือนเลยไม่ใช่น้องเราเลยหรอ <S <S ใช่ไม่ไม่เขาอะเขาอะเป็นเป็นเป็นพี่ผมแต่ว่าไม่เหมือนอะไม่รู้ดิผมผมผมรู้สึกว่าแบบพอพอเวลาอยู่อยู่อยู่กับพวกผมมันจะเก่งกว่านี้อ,อันนี้อันนี้อันนี้ดูดูแบบดูแบบดูยอมยอมดูไม่ค่อยเก่งเออดูแบบพูดไม่ค่อยเป็นดูแบบ พูดติดขัดอะไรอย่างเงี้ยคุณปอเช่ไม่มีไม่เคยมีไม่เคยไม่อยู่แบบผมจําได้เลยมันมีอะไรไอ้ยคำถามนึงนี่เขาแบบเออพี่พี่พี่ว่าก็คงไม่งอนอะไรอะไรแบบแบบคุณปอเช่คุณไม่ใช่ผมคุณคุณไม่เคยพูดติดอ่างคุณยังคุณเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออมันมีมันมีอยู่แสดงว่าเราก็คิดเหมือนทุกคนคิดใช่ไหมก็นิดนึงจะเป็นไงล่ะจากการไปแบบไปพายคู่เขาคิดว่าเรือลำนี้มันไปได้ต่อไหม ผมว่ามันก็ยังมีต่อผมผมผมเห็นล่าสุดอะไรอะเหมือนพวกพิกซี่เขาไลฟา์กันอะ <c oughs> คุณคุณพิมมายังพูดอยู่เลย <c oughs> คุณพิมมายังยังแซลมาเบลต่อหน้าเลยอะไรอย่างยผมก็เลยแบบ เอ๊หรือว่าเขาเขาก็รู้อะไรมาข้างในวงหรือเปล่าไม่รู้ก็แต่ว่าในในทั้งหมดทั้งมวลเขาฝากความบอกไว้ที่เรารว่าไอาต้องไปตามหาความจริงมาให้ได้ว่าจริงๆแล้วมันยังไงเรือลานี้มันเป็นยังไงออก็ไม่รู้คือไม่คือผมมาผมมันก็ไม่ได้อยากไปกดดันเขาขนาดนั้นก็ไม่ได้เราเรียกขนาดนั้น <c oughs> ไม่คือแบบคือคือหมายถึงว่าเราเราเรรีแอคได้แต่เราก็ไม่อยากแบบไปเจอตัวจริงแล้วแบบ ค่ะมอนบロดูเลยแบบมันบางทีมันเป็นบางทีงมันเป็นเรื่องของคนสองคนเราเราก็ไม่อยากไปแบบเค้นให้มันแบบอะไรเอาบางทีเขาอาจจะอยากปล่อยให้มันตามไปแบบแบบเป็นไปตามธรรมชาติแล้วก็อยากจะแบบอ่าเขาอาจจะมีเวจีบของเขาหรือว่าเขาอาจจะมีเวอะไรของเขาที่ที่ท,ที่ที่มันไม่ได้แบบมันไม่ได้ฟอสฟูขนาดนั้นไงนเราก็เลยไม่อยากไปบังคับมากเออเผื่อว่ามัน ม่าจะม่าจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่ยืนยันว่าคุณปอเช่ที่เรารู้จักไม่ใช่คนอย่างนี้ไม่เหมือนไม่เหมือนแล้วกันกับกับในรายการนั้นใช่ป่ะเออการแบบช็อตฟิลตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยไม่ปกติเขาเป็นคนแบบตรงไปตรงมาเลยอใช่ครับอันนี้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 ผมมีความรู้สึกว่าแบบแอบแบบแอบแบบช็อตฟิลให้มันแบบมันเลี่ยงอ่ะนึกออกป่ะหลังจากรีแอคเซตเรามีการโทรไปหาคุณปอเช่ไหมว่า S 1> <S 1> <S ไม่มีอ๋อไอ้ตั้งตั้งตั้งแต่รีแอคเสร็จปุ๊บเลยอ่ะผมอ่ะทักไปหาเขาว่าแบบยูเห็นรีอคไอหรือยังไอขอโทษนะขอโทษไปก่อนแบบขอขอโทษไปก่อนผมไม่รู้ผมผมผมกลัวเขาโกรธ <c oughs> ผมก็เลยขอโทษไปก่อนเลยแบบ เอออัมอัมส r รนะ bro เออโฮเอออะไรนะแล้วก็แล้วก็แบบคำาำคำาไปเลยแล้วเขาบอกว่าแบบไม่เป็นไรเข้าใจแล้วก็ฮ่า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 อ๋ไม่ใช่ไอคนเดียวขนาดต้านหนึ่งเนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่คนที่รู้จักไม่พอเช่ไม่ใช่เหมือนที่รู้จักไม่เหมือนจริงๆนะแต่ผมแบบผมผมรู้สึกเลยว่าเขาไม่รู้ดิเขาดูแบบเขาดูแบบเขาดูแพ้ซึ่ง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 ปกติเขาเขาเขาไม่ค่อยยอมแพ้ใครไง เออแต่อันเนี้ยเขาเขาดูแบบเขาดูยอมเขาดูแพ้ซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่พอใช่ผมจะัะแต่ถ้าต้องเด็กประกาศความหวังไปที่เราเราโอเคไหมเฮ้ยก็ผมก็จะทําแบบนี้แหละผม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 จะไม่แบบไม่เรียกว่าอะไรอ่ะข้ามเส้นแล้วกันเออแบบก็จะแบบเราก็เราก็จะคอยแชยร์อยู่ห่างๆแบบเบิร์ดข้าอม<ะ>ออบลออันนี้ยเป็นเ,นเสียงคนอื่นของเราอยัางไงทำไม,มครับ <c oughs> ตอนนี้ก็ ก็ยังโสดอยู่อ่ะทำไงอ่ะเนี่ยไม่ไม่ใครเออหรือว่าเราจะลองไปขึ้นรถเพราะว่าใครขึ้นรถกันนี้เขาใช่เขาจะมิดใช่เลยโอ้ยแต่ผมก็ขึ้นกับพี่มาไปก่อนหน้าก่อนหน้าเขาอย่างเงี้ยก็แต่ตอนนั้นมันก็เป็นแบบเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะเพลงไงเพลงที่เราที่เราทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเยอะแต่ตอนนี้ก็ ว่างๆครับเนี่ยแล้วก็แล้วก็มาอยู่กับมาอยู่กับกลุ่มกลุ่มคนพวกเนี้ยกลุ่มไม่เกียรติแสดงด้วยใช้กลุ่มคนพวกนี้กลุ่มกลุ่มกลุ่มคนที่เขาแบบที่เขาแบบเออแบบเลิกกองแล้วแบบ Hello Baby โอ้ยแล้วแก่ทุกมุกเออยเขาแบบ Hello Baby เดี๋ยวเดี๋ยวแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารับ Baby นี่ใครเนี่ยไม่รู้ไม่รู้ไปไปมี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 มันจะมีอยู่สองคนคือ Hello Baby กับอะไรนะ พ่อ,อแม่ซึ่งแบบสงสายกันบ้างบางทีคือไอ้ก็ต้องอยู่กับเกดนีย <c oughs> ใช่ <c oughs> ซ,ซึ่งซึ่งอ๋อผมยัจำได้เลยตอนตอนตอน,ตอนที่ข่าวผมผมโสดออกแรกๆอ่ะพี่แอนโทรมาเลยบอกว่าเป็นยังไงบ้างลูกนัดก,กินข้าวกันหน่อยเดี๋ยวขอแบบขอรักษาหัวใจ oh อเอ,อแล้วผมมาลงรูปด้วยผมผมลงรูปที่ที่วันนั้นไปไปกินข้าวกับพี่แอนเป็นเป็น,ป,นปิ้งย่างอ,ะอ่ะแล้วก็แบบแล้วก็แล้วตัววันนั้นวันนั้นมีมีพี่เจมด้วยมีแบบพี่เกดด้วยแล้วก็ไปนั่งคุยกันบลาบลาบลาบพี่เกดก็ชวนนู่นชวนนี่ชวนนู่นชวนนี่ทุกคนก็แบบไอ้ยาอยาอยา ไปทําอะไรที่พี่เกศเขาชวนทำไมอ่ะเขาเป็นยี่ใหญ่เขาเป็นยี่ใหญ่ช่องทำไมเราไม่ไว้ใจเขาว่าไม่ผมผมไว้ใจแต่ว่าคนคนคนอื่นๆที่ได้ฟังเรื่องเนี้ยก็จะเป็นเป็นฟีลแบบไอหยุดอย่าอย่าอย่าไปทำเพาะาแต่พอก็เตือนมาแล้วเราเชื่อปากเจอว่ามุทะลุว่าเออตามพี่เกศเหมือนเดิมหรือว่าหยุดคิด ไม่ก็ไม่ได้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 หยุดคิดหรืออะไรแต่ว่าก็ก็แค่รู้สึกดีแบบรู้รู้สึกดีที่ที่พอพอแบบทุกทคนรู้ปุ๊บทุกคนก็มารวมตัวกันเพื่ออยากจะรู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นก็คือกลายเป็นแบบเหมือนแบบเหมือนเหมือนเหมือนแบบเหมือนผมให้นั่งให้สัมภาษณ์อีกรอบนึแต่ว่าแค่อยู่แค่อยู่ที่ร้านปิ้งย่างเฉยอะไรอย่างเงี้ย เป็นฟิลนั้นแต่ว่าแต่ว่าก็ก็ก็รู้สึกดีใจนะที่แบบทุกคนแบบมีความแบบแคร์แคร์แคร์ว่าเราเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบอายุโอเคอะไรอย่างเงี้ยฟิลนั้นมันก็มีบ้างนะมันก็มีมีอยู่ฮะแต่ว่าแบบตอนนี้มันก็เลยเหมือนแบบกลับมาแบบกลับมากลับมาอยู่กับตัวเองได้จริงๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมมาเป็นคนที่ตั้งแต่มีแฟนมาก็แบบไม่ได้โสดนานขนาดนี้มันมาเลยอ่ะเออรู้สึกว่าช่วงชีวิตเนี่ยเป็นช่วงชีวิตที่แบบโสด นานที่สุดในในชีวิตแล้วอะไรเงี้ย <c oughs> ก็รู้สึกว่าเออมันแบบมันได้กลับมามองมามองตัวเองดีนะอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบได้แบบกลับมาทำงานมาโฟกัสงานโฟกัสจริงๆก็ดีครับหนุ่มโซ่เรียบร้อยค่ะ